โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกตามเคยกับบังหมาดคนเดิมนะ
นะ
ครับผมหนุ่มใต้คนนี้ ครับผม วันนี้เหมือนเดิมมากับ รถตู้ รถตู้เลยวันนี้บอก guideline ให้เลยว่าเป็นปี 14เต็นท์เรานะ ชื่อเต็นท์ว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะครับป้ายแดงๆยาวๆแบบนี้ เต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ เราจะจัดโปรโมชั่น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ 2 วันเสาร์อาทิตย์ จัดมหกรรมรถตู้นะครับ
โปรโมชั่นเด็ด
มหกรรมรถตู้โปรโมชั่นมีเพียบเลยของแถมแบบหนักๆ บอกเลยจัดหนักจัดเต็มครับรอบนี้
อืม
อยากได้ตัวไหนบอกมาเลยเบนซินดีเซล พรุ่งนี้เอาใจคอตู้นะ ย้ำหลักๆเลยเอาใจรถตู้นะครับ ของแถมสุดคุ้มแน่นอน การันตีไม่ผิดหวัง
แน่นอน
เนาะ
ผู้กองทองแดงครับผม
ดีเซลเครื่อง 3,000 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยได้เครื่องตัวใหม่เครื่อง 3,000 หน้าใหม่ ราคานะครับอยู่ที่ 1,50,000 บาทเท่านั้น
อืม
บอกเลย 1,50,000 บาทเท่านั้น ได้แต่ง VIP ด้วย โคตรคุ้มอะราคานี้จะหาที่ไหน ยางก็ยางใหม่โยโกฮาม่า ไม่ก็ไม่น้อย
ยอด
รถเป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่ใช่รถป้ายเหลืองนะ จัดไฟแนนซ์ได้เยอะมาก บอกเลยตัวนี้ หลายคนมองหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นรับส่งนักเรียนหรือวิ่งทัวร์หรือ ประกอบธุรกิจส่วนตัว ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยนะ ได้รถปีใหม่ด้วย ใช้กันมันๆใช้กันยาวๆ เนาะ
ก็
มาแล้วนะ
แต่ละครับผม
รถตู้ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ดีเซล เป็นเครื่องตัวใหม่ บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะ ได้ประหยัดด้วย สับเจ้ารถตู้คันนี้นะ รถได้เดิมๆเดิมสนิทครับคันนี้ไม่มีชนการันตีได้เลยคันนี้ รถสวยมาก
พี่ซันคูณครับถามว่าแต่งสีเปล่าครับคันนี้
แต่งสีไหมหมายถึงว่าสีเดิม
สีเดิม
สีเดิมครับสีขาว
สีเดิมพี่สีเดิม
รถได้เดิมๆเลยคันนี้
นะฮะ
ถามว่ารถเก็บสีไหมมีแน่นอนพี่รถมือสองทุกคันต้องมีเก็บอยู่แล้ว เรามาเน้นที่ว่ารถทุกคันเนี่ยที่มาขายเนี่ย มาคุยกันเรื่องอุบัติเหตุดีกว่า
อืม
ว่าเราคัดรถเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนสีเนี่ยถ้าผมไม่เก็บ ลูกค้ามาก็ติ
ใช่
อันนี้คุยตรงๆเลยหลักการง่ายๆคนซื้ออยากได้ของดีๆของสวยๆออกไปปุ๊บพร้อมใช้เลยเนาะมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
แต่เราการันตีในเรื่องของรับประกันเรื่อง การชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมารับประกันไม่มีพวกนี้ดีกว่า
ครับ
ครับผม
พี่ขวัญไปไหนนะ
พี่ขวัญไปในวันนี้พี่ขวัญอยู่พักผ่อน บังก็เลยมาฉายเดี่ยวไปเลย
ครับผมโอเค
ครับผม
ฮะ
อย่าลืมนะ ผมจัดมหกรรมรถตู้นะครับ วันที่ 23 24 2 วันนะครับ
โอเค อ่ะไปดูรถกันครับตอนนี้
มา พร้อมแล้ว
ครับ
เอาด้านหน้าก่อนเลยนะครับสับเจ้าคันนี้ คอมพิวเตอร์เครื่อง 3,000 ตัวนี้ปี 14 นะ ปี 14 นะครับไม่ใช่ตัวเก่าแปลงหน้านะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่จริงๆ
ครับ
ทุกอย่างได้เดิมๆกระจังหน้าเป็นโครเมียมเนี่ยไม่มีรอยเลย รถได้สวยอะ่ะเนียบมากใช่
อื
ป้ายทะเบียนก็สวยนะ1105โอเคเลยอ่ะ
ป้ายดีเลย
ป้ายดีป้ายสวยป้ายมงคลด้วย
เอาไปแล้วเห็น
มาพร้อมเลยมีไฟตัดหมอกทุกอย่างคือพร้อมใช้
ครับ
มาดูรอบคันกันก่อนเลย รถได้เดิมอ่ะได้สวยอ่ะ คุณซื้อไปคุณก็ไม่อายใครอ่ะ
สนใจถามเลยพรุ่งนี้มีโปรนะพี่
สนใจถามเลยนะรถตู้ผมมีเยอะนะครับสนใจดีเซลหรือเบนซิน มาคุยกันเลย
ครับ
เบนซินเริ่มต้นดาวที่ 39,000 บาท ดีเซลเริ่มต้นดาวที่ 69,000 บาท คุยกันให้ง่ายคุยตรงๆติดตรงไหนยังไงคุยกันครับไม่ต้องเกรงใจนะ
ดูด้านในหน่อยฮะ
เอารอบคันก่อนเลย
เอารับกันก่อนได้ครับ
ตัวนี้ยางนะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะ
ตัวนี้
ได้ยางใหม่ด้วย ยางปี 18 ครับ
จริงป่ะ
ให้ดูเลยครับซูมให้ดูเลยนี่ ยางปี 18
โหเจ๋ง
สุดยอดอ่ะ
18โยโกฮาม่าด้วย
ใช่
นะครับยางแพง
ได้ยางโยโกฮาม่าด้วยครับยางปลอดภัยยางดีด้วย
นะ
พี่ซื้อไปใช้กันยาวๆกันเลยเนาะ ตัวนี้ลูกค้าก็มีตกแต่งมานิดหน่อยเนาะใส่เพิ่มมาเป็นโครเมียมให้ดูเก๋ไก๋ขึ้นสวยงามมากขึ้น
นะครับ ให้เลยนะอันนี้
ใช่เลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นยางหน้าหรือยางหลังครับเป็นโยโกฮาม่าหมดเลยรถดูดีมีสไตล์ตัวนี้
สวยงามไม่ใช่ว่าเหอะแยกชิ้นมานะครับ
ใช่ถูกต้องครับ ด้านหลังความแตกต่างแน่นอนนะกับตัวเก่าเนี่ยไฟท้ายจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าเป็นตัวเก่าไฟท้ายจะแยกออกมา
ใช่
จะเป็นให้เห็นว่าเป็นไฟถอย
ครับ
ไฟเลี้ยวก็จะแยกช่องออกมามีสีแดงกั้นกลางอยู่ แต่ตัวใหม่เนี่ยเพิ่มความเอกลักษณ์ของเขาก็คือว่าให้ดูแบบใหญ่ขึ้น สมบุกสมบันมากขึ้น ตัวนี้เขาทำมาเนี่ยเป็นคลิปออกมาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทำให้ความสวยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ประโยชน์การใช้งานของเขาเนี่ยมีเยอะ
ตอนนี้80คนแล้วฮะพี่ย้ำโปรวันพรุ่งนี้หน่อยครับ
สวัสดีนะครับ 80 คนแล้ว ย้ำโปรโมชั่นพรุ่งนี้นะครับ ผมจัดมหกรรมรถตู้อยู่ บอกเลยว่าใครมองหาตู้อยู่รีบเลยนะครับ
ครับ
โคตรคุ้มเลยของแถมเยอะแน่นอน
ครับ มีอะไรบ้างพี่
เบนซินออกรถ 39,000 ดีเซลออก 69,000ติดขัดตรงไหนเอกสารมาคุยกัน ทุกอย่างเราช่วยได้ช่วยกันอยู่แล้ว
แถมเพียบอะไร
นะครับ ของแถมเพียบ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเอาไว้ง่ายว่า 2 วันเนี่ยที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่เนี่ย
ดูเลยฮะ
ผมจะมีคูปองน้ำมันให้เลยนะครับ 5,000 บาทนะ ไปรูดที่ไหนก็ได้
ครับผม
ไป gift voucher เนาะตัวนี้ 5,000 บาทครับผม
อันนี้ให้เลย
และที่สำคัญทุกคันผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้น
ถูกต้อง
ย้ำว่าของใหม่ ครับผม
แล้วก็
เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบ ไม่ว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย ตัวนี้
ผ้าม่านใหม่รอบ
โคตรคุ้มมากของแถมกล้องหน้ารถอีกหมอนเสื้อหมวกโอ้ยเยอะแยะ
ผ้าม่านใหม่
ผ้าม่านใหม่อีกครับผม
ครับผ
คันไหนผ้าม่านไม่มีจัดของใหม่ให้เลยอยากได้สีอะไรบอกมา
ใช่ จัดไปนะ
เอาของใหม่ให้นะครับของดีของสวยเอาให้ตรงสไตล์กับรถตู้ที่คุณต้องการไปใช้
ถูก ต้องครับ
จะเป็นสีเทาดำสีครีมสีชมพูได้หมด
นะ
ขอให้ลูกค้าบอกมา
งานมีวันไหนมั่ง
งานมีวันไหนบ้างนะครับ ย้ำนะครับวันนี้วันที่ 22 เดือนมีนา
ครับ
งานจะจัดวันที่ 23 24 มีนาคม 2562 เท่านั้น งานมีแค่
เท่านั้น
2 วันนะครับไม่ใช่ว่าไปดู YouTube แล้วอยากได้โปรโมชั่นเนี้ย ไม่ทันนะ
อืม
งานผมจัดแค่พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ 2 วันเท่านั้น
ครับบางมาบอก
ใครอยากได้อยู่รีบมาเลยนะครับสับรถตู้นะ
ครับผม บางมาบอกข่าวดีนะฮะ
บอกข่าวดีวันนี้ต้องรีบมา
อืม
ยังไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ทั้งวัน
<laughs> คำสามคันได้ข่าว
เอางี้ดีกว่า ใช่
วันนี้จองคำสามคันได้ข่าว
ข้าวเที่ยงไม่กินเลยครับเอาตรงๆ
เด็ดมาก
แต่ลูกค้าต้องมาก่อนเราทำงานด้วยใจ
โอเคฮะ
สุด
เปิดดูรถกันดีกว่า
ยอด ดูภายนอกกันแล้วมาดูภายในกันบ้างคันนี้มีความพิเศษยังไง
ภายในแล้วแหละ
บอกเลยว่าโคตรสวย คันนี้นะครับ ลูกค้าทำอาชีพอะไรก็ออกได้หมดนะแจ้งมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะ
ครับ
นี่มาดูภายในกัน รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ ลูกค้าได้เห็นเดิมๆเนี่ย ยังสวยขนาดนี้คิดดูว่าจะปรับสภาพไว้จะสวยขนาดไหน เจ้าของเก่าเขามีการใส่พรมมาด้วย
อืม
ให้เกิดแบบยังไงล่ะ
นะฮะ
ความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น
ครับผม ครับ
หลังคาจะเป็นหลังคา
คุณไพบูลย์
VIP ตัวนี้
ครับผม โอ้โหโคตร
ครับผมเนี้ยบมาก
งานดีป่ะ
คือดูจากพวงมาลัยนะครับรถใช้งานเยอะเนี่ยบางจะสอนเลยการดูรถดูยังไงไม่โดนหลอก
ครับ
พวงมาลัยเนี่ยรอยหยักจากโรงงานจะมีอยู่นะครับ
ครับ
รถที่พวงมาลัยมาแวววิง ไม่ใช่ว่าสวยงามนะ รู้ไหมมันบอกถึงว่าการใช้งานเยอะของรถคันนั้น
ครับ
แต่นี่พวงมาลัยทุกอย่างและเดิมๆรอยหยักจากโรงงานมีอยู่ทุกอย่าง
ครับ
นะ ตัวนี้นะครับย้ำเลขไมล์นะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับไมล์น้อยมากไมล์วิ่งมาแค่ 78,000 กิโลเท่านั้น
สตาร์ท นี่ไม่สตาร์ทนะ
นี่ ให้ดูกันเลยไมล์ 78,000 กิโล
สตาร์ทเลยไหม
โคตรน้อยอ่ะ
โคตรน้อยมาก
ถือว่ารถตู้นะครับไม่ใช่รถเก๋ง
อืม
ถ้าเทียบกันใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมาก
ใช่
ได้รถปีใหม่ไม่ประมาณนี้คุณจะหาจากที่ไหน
คันนี้ คุณออยถามว่าคันนี้ราคาค่ะ
คุณออยครับ ราคาคันนี้นะครับรถปี 2014 นะครับคุณออยเครื่อง 3,000 นะเกียร์ธรรมดาเครื่องตัวใหม่
ใช่
ราคาพิเศษนะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับ
ครับ
รถได้แต่ง VIP นะครับตัวนี้ได้เบาะใหญ่หลังคา VIP
แล้วถ้าคุณออก2 วันพรุ่งนี้
คุณออก2วันพรุ่งนี้เหมือนที่บอกเลยบังจัดให้จัดหนักจัดเต็มครับของแถมของสมนาคุณ gift voucher น้ำมัน 5,000 บาท
5,000 บาทให้เลย
ให้เลยครับไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นมอบให้เลย
นะ
สำหรับมหกรรมรถตู้ในครั้งนี้
นะครับ
ยางก็ผมก็เปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับ
มาช้าอดนะมาช้าอดนะ
มีแค่2วันนะครับย้ำเลยวันที่23ถึง24 มีนาคม62เท่านั้น
ครับผม เท่านั้น
บอกเลยเท่านั้น
นะฮะ
หลายคนก็ทำงานออฟฟิศ
ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
อยากเปลี่ยนอาชีพ มาเลยครับตอนนี้โคตรคุ้มเลยบอกเลย
โคตรคุ้มเลยอ่ะเปิดไฟโชว์ฮะ สวยแค่ไหนดู
น่าเห็นไหม ทุกอย่างคือโอเคอะ
สวยแค่ไหนดูครับ
ดูดีมาก
ฮะ
จอทีวีตัวนี้ก็เป็นแบบสไลด์ด้วยโอ้โหทำมาดูดีนะ
ไฟฟ้านะครับผม
ใช่
แล้วตัวเนี้ยพี่ความพิเศษผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้
ครับ
ผมเห็น
ครับ
มีไฟดิสโก้ด้วยเห็นไหมครับ
มีไฟดิสโก้เทคด้วย
เห็นไหมครับ
เคสุดยอดอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าถ้าตอนกลางวันคุณอาจจะไม่เห็นแต่กลางคืนเนี่ยไฟดิสโก้มันจะวิ่งมาข้างหน้า ฮะ
เปิดอยู่
นะครับ
ไฟดิสโก้เทคอยู่ตรงไหนครับช่างภาพ
นู่นฮะ
ที่ลูกค้าเห็นอยู่เป็นเขียวๆแดงๆนะครับข้างหลังเนี่ยกลางวันเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น
ใช่
ยามกลางคืนเนี่ยเหมือนคุณอยู่ในดิสโก้เทคอ่ะ
ใช่ นะฮะ
จะ dance จะอะไรก็แบบโอ้โหบันเทิง
โอ้ สนุกสุดสนานเลย
แน่นอน ลูกทัวร์เนี่ยเวลาไปไหนมาไหน
ครับ
หนึ่งคือความประทับใจ
ถูก
จาก คนขับ
ถูกต้อง
สองการบริการถูกไหมลูกค้าอยากได้อะไร
ถูก อืม
ต้องสนองให้เขา
ใช่
ไม่ใช่ว่าขึ้นรถปุ๊บผมอยากได้นู่นนิดนึงอย่างนิดนึงทางเราไม่มีให้อย่างเนี้ยลูกค้า
อืม
การที่จะเกิดการใช้ซ้ำรอบ 2รอบ3มันก็จะหายไป
อืม อืม ใช่
อย่าลืมว่าการบริการต้องมาก่อน
มาก่อน
ย้ำเลยนะทำรถสาธารณะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเหมือนอพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่า
ครับ
คุณไปห้องสวยแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดบริการไม่ดีทุกอย่างก็จบครับตีเป็นศูนย์
จบครับ นะ เปิดฮะ
ตอนนี้เปิดจอสไลด์ให้ดูเลยเปิดยังไง
ดู
เฮ้ยเปิดไม่ได้
นั่นแน่
แน่ต้องตรงนี้ครับจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ครับ Open เฮ้ย
กดได้เลย
กดได้เลยนี่
กดได้เลย
รถปล่อยปุ๊บ
มอเตอร์มันแรงคุณ
ก็หยุดปั๊บนี่เห็นไหมผมปล่อยก็หยุดเองเลย
เออมอเตอร์มันแรง
ไม่ใช่มันกระตุกนะครับ ผมทำเองผมเล่นเองนี่ถ้ากดปิดปุ๊บนี่เห็นไหม ถ้าเปิดก็ได้เลย ทันใจแต่ถ้าคนขับไม่หลบก็โดนหน้าผากเหมือนกันนะ
อ่ะ ก็เอาเรื่องฮะ
<laughs> จอก็จอใหญ่ครับสวยงาม ไม่เกะกะด้วยทันสมัยไม่ต้องใช้มือดันนะตอนนี้จะมีรีโมทปรับปิดได้เลยตัวนี้
สุดยอดเลย
ไฮโซอ่ะ
ไฮโซฮะ
ดูดีนะครับด้านหน้าเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีเลยให้ดูกัน อันนี้ข้างหลังเป็นจอทีวีใช่ไหมรีโมทมีพร้อมมีกี่ตัวเนี่ย
ใช่ครับ นะฮะรีโมท
มีกี่ตัว DVD
ทีวีรีโมทวิทยุนะครับ
ปรับเสียงปรับไฟแท็กในรถ
อืม
โอ้โหแหมครบจริงๆ
นะฮะครบเลยนะครับ
ครบมากเครื่องเสียงก็เครื่องเสียงใหม่ด้วย พร้อมใช้เลยทุกอย่างโอเคนะ
ครับ
น่าขับอ่ะ
หน้าข่าว
รถมันได้สวยไม่เกะกะด้วย ทุกอย่างใหม่มาก ตัวนี้ไฟเขาใส่เป็นไฟสีฟ้ามาเนาะฟ้าน้ำฟ้าอมน้ำเงิน
อมน้ำเงินครับอมน้ำเงิน
เพื่อไม่ให้แยงตาด้วยผู้คนขับก็ขับแบบสบายคนนั่งหลังก็แบบไม่แยงตา
ระวังอุบัติเหตุหน่อย
นี่ เห็นไหมจะเห็นเป็นลางๆไม่รู้ว่าลูกค้าจะมองเห็นไหม
เห็นไหน
เนี่ยไฟเทคจากด้านหลังเนี่ยมันจะเริ่มส่องมาด้านหน้า
ก็เห็นหน่อยๆครับ
เห็นหน่อยๆเนาะ
เขียวๆนิดเดียวนะฮะโอเค สวยฮะ
รถสวยรถเดิมย้ำนะครับว่าคันนี้รถปี 2014 นะ ปี 14 เครื่อง 3,000 เครื่องตัวใหม่ ได้ภายในแต่ง VIP นะครับตัวนี้โคตรคุ้มอ่ะย้ำเลยว่า ได้ไปพร้อมใช้งาน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ
คุ้มฮะ
รถปีใหม่เนี่ยผมเชื่อเลยลูกค้าหลายคนเนี่ยวิ่งหาแต่หาซื้อยากมีก็ราคาโดดไปเลยอ่ะ เพราะเขารู้อยู่ว่าซื้อป้ายแดงอ่ะมันซื้อยาก
ใช่
ซื้อได้จริงออกได้จริงแต่โอนไม่ได้ครับโอนไม่ได้วิ่งป้ายแดงไงครับโดนจับครับ
โดนครับ
โดนจับแน่นอน
นะฮะ
ทุกอย่างดูเลยภายในเนี่ยเก็บมาก
สามแถวนะฮะ
รถได้เบาะ3แถวเป็นเบาะใหญ่นะตัวนี้ได้เป็นเบาะใหญ่เบาะ3แถว ทุกอย่างคือดีไซน์มาแบบพอดีพอดีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับกับเจ้าตัวนี้
อืม
<coughs> ได้เป็นเครื่องดีเซล
ย้ำโปรด้วยนะครับ
ย้ำโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะ2วันนี้เท่านั้นวันที่
สองพรุ่งนี้
23 ถึง 24 มีนานี้เท่านั้น
ครับผม
ลูกค้าคนไหนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่สามารถมาดูได้ ผมการันตีให้เลยนะครับ รถของผมทุกคันที่นี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอน
ครับ
ลูกค้าสบายใจได้อยากได้โปรโมชั่นพิเศษรีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้
รีบมาเลยฮะ
โอนตังมาจองกันได้เลยไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่นะครับ
ต้องครับ
ถ้าเกิดเรื่องผ่านและลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลามา
อืม
ทางเราจัดส่งให้ถึงที่ครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ใกล้ไกลอยู่เชียงใหม่สงขลาที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ส่งฟรีครับพี่
เยี่ยม
ส่งฟรีหมดเลย
ครับผม คุณอนุรักษ์ครับ
คุณอนุรักษ์ครับราคาไม่เกิน 500,000 มีไหมครับ ไม่เกิน 500,000 ตึ๊ดตึ๊ดมีนะครับมีนะครับสีขาวนะ
มีฮะ
รถปี 06 ใช่ไหม
ใช่
ปี 06 มีล้อแม็กด้วย GR2 สีน้ำตาลไหมแต่ง
แล้วก็มี
VIP
หัวจรวด
และก็มีหัวจรวดก็มีสีบอลฟ้า
ถูกต้อง
แต่ง VIP มาเหมือนกัน
นะ
สวยเลย 300,000 กว่าบาทคันนั้น
VIP เหมือนกัน
ใช่ครับผม
สนใจทิ้งเบอร์สนใจทิ้ง ID ไลน์
สนใจทิ้งเบอร์ทิ้ง ID ไลน์หรือว่าจะเอาเบอร์ผมที่ปักหมุดด้านบน
ครับ
เมมโทรมาหาผมได้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะ
รับเงินรางวัลคุณได้ของแถม
บางทีโทรมาสายผมไม่ว่าง ก็มี
ถูก
ยังไงถ้าเกิดสายแรกติดต่อไม่ได้ขออีกรอบสองรอบนะบางทีผมพันสายแล้วลูกค้าอยู่เพราะลูกค้าโทรมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เยอะมาก
เชื่อไหมว่ามือถือเครื่องนี้ผมชาร์จแบตวันประมาณ 3-4 รอบ
ครับ
จริงเพราะว่าวันหนึ่งผม ค่าโทรเดือนละ 5,000 กว่าบาทอ่ะเอางี้ดีกว่า
นะ
ว่าโทรเยอะมาก
ถามได้เลยนะครับคนไหนสนใจถามได้เลยนะครับไม่ต้อง
ได้สวยนะอันนี้ลูกค้าไปทำเป็นกระจกสีขาวเพิ่มมาเนาะเดิมที่เป็นสีดำใช่ไหมตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่
ลูกค้า
นี่เขาไปใส่เพิ่มมา
ไปทำสีขาวเพิ่มเข้ามา
เฮ้ยแต่สวย
รถได้เนี้ยบอ่ะได้ดูดีอ่ะดูรางน้ำฝนทุกอย่างคือสวยอ่ะ
แน่
รถดูดีครับ
เปิด
ชมด้านหน้าหน่อยไหม
ได้ดิ
ดูด้านหน้าหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไม่เชื่อใจกันเปิดกระโปรงเลยดีกว่า
ถนัดอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อย่าเอาเรื่องจริงมาคุยเล่นกัน อ้าวยังไม่เปิดนี่หว่า <laughs> มาดูด้านหน้ากันนะครับ
อันนี้เปิดจริงละ แล้วบอกว่าถนัดการเปิดกระโปรง
มาดูว่าได้สวยได้เดิมแค่ไหนกับรถคันนี้
ครับผม
ตืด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 
นะฮะ
ของใหม่ๆนี่ยากเหลือเกินเนาะ
อ้าวมัน
มันเปิดซิงอ่ะ
ใช้งานน้อยมันก็ยากเป็นธรรมดาไป เออเปิดสูงเปิดสูง
รถได้เดิมๆแค่ไหนคุณดูเลยทุกอย่างเนี่ยรถได้เดิมๆสนิทฝากระโปรงหน้าติ๊กเกอร์จากศูนย์โตโยต้าป้ายแดงยังอยู่ครบทุกอย่างทุกจุด รถได้เดิมๆดูดีมากเห็นไหมทุกอย่าง
อืม
พวกน้ำพวกกระป๋องพวกเนี้ยยังใสกิ๊กยังใหม่มาก
เยี่ยม
ให้ดูเลยว่าได้เดิมจริงๆ
ครับผม
ได้สวยมาก รถได้เป็นตัวเดิมนะไม่ได้แปลงหน้ามานะครับปี14แท้ๆเลยคันนี้
ครับผม
หรือหลายคนจะซื้อไปแต่งจะไปเปลี่ยนฝาโปรงหน้าเป็นแบบแนว VIP ก็ได้ ยิ่งสมัยนี้เขาแต่งแนวอะไรนะ หน้าตัดใช่ไหม
หน้าตัดหน้าตัด
หน้าตัด มันแล้วแต่เทรนบางคนก็ปิดไฟหน้ามาครึ่งหนึ่ง ก็แล้วแต่คนชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้น
ครับผม อืม
ครับผมได้สวยแน่นอนคันนี้
เมียบอกว่าพยายามไม่บอกหน่อยนะว่า70,000 โล
ย้ำนะครับคันนี้นะรถปี 2014 นะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา ไม่น้อยแค่ 78,000 กิโลเท่านั้นย้ำว่าไม่แท้นะไม่น้อย
น้อยจริง
คุณเทียบกับรถเก๋งคันหนึ่งอะ รถปี 14 คุณวิ่งไม่เท่าไหร่ครับ รถเก๋งขับจากบ้านไปทำงานออฟฟิศแล้วขับกลับ
ๆถูก
นั่นคือรถใช้ในแต่ละวันแต่ถ้าเกิดเป็นรถตู้ล่ะรถใช้งานทุกวันอะรถโดยสารอะ
อืม
รถใช้ทุกวันเนี่ยไม่แค่นี้
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาวิ่งแค่ทางใกล้ๆหรือเขาเรียกลูกค้า
ใช่ นะฮะคุณ
ครับผม
ธนวัน นะฮะคันนี้ดาวเท่าไหร่ครับคุณ
อันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะอันนี้ตัวใหม่เหมือนกันอันนี้รู้สึกว่าเป็นปี 12 นะครับตัวนี้
เดี๋ยวติดต่อกลับไปแล้วพี่โป๊ก
คันนี้จะเป็นเบาะเดิมเบาะ4แถว เบาะทุกอย่างเดิมๆราคาพิเศษแน่นอนครับอยากรู้ทักเข้ามาหาผมเลยแจ้งให้ทุกคัน
พี่ชัยมณีครับถามว่าเกียร์ออโต้มีไหมครับ
เกียร์ออโต้ไม่มีเลยครับพี่ชัยมณี
มีแต่เวนจูรี่ครับพี่
มีแต่เวนทูรี่ครับเวนทูรี่ได้ไหม เกียร์ออโต้ค่อนข้างที่จะหายากแต่บอกเลยว่ามาปุ๊บไม่เกิน3วันทักทีไปเกลี้ยงเลยอ่ะเกียร์ออโต้จะหายากเนี่ยอันนี้ก็เป็น ราคาก็จะพิเศษหน่อย
ใช่ คุณจานถามตัว 3,000ราคาเท่าไหร่
แบต คันไหนครับ
3,000 ดีเซล
3,000 คันไหนครับผมมีหลังคาสูงกับคันเมื่อกี้ ถ้าคันเมื่อกี้ราคาอยู่ที่ 649,000 บาท
ครับผม
649,000 บาทลูกค้าเอกสารดีเครดิตดีประวัติการผ่อนดี จัดเต็มครับฟรีดาวไปเลยครับฟรีดาวออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว
แต่ถ้าไม่ดีฝาก ID ฝากเบอร์โทร
แต่ถ้าเกิดไม่ดีติดขัดตรงไหนมาคุยกันครับไม่ต้องเกรงใจ ทุกอย่างเราช่วยได้เนาะ
ส่วนอันนี้
ตอนนี้ล็อกอยู่ภายใน built-in มาสวยมากบอกเลยสวยมากเป็นรถเจ้านายใช้อยู่นะครับตัวนี้
ล็อกอยู่ เนี่ยที่บอกว่าเป็นรถเจ้านาย
น้องโนใจดีด้วยเปิดให้เลย
เฮ้ย โอ้โหน่ารักจริง
ประตูปิดไฟฟ้านะครับตัวนี้
นี่
นี่เวนทูรี่เครื่องดีเซลนะครับย้ำว่าเครื่องดีเซลหายากมาก ภายใน built-in มาอย่างดีครับรถเจ้านายใช้อยู่ตอนนี้
นะครับ
รถได้สวยได้เดิมเนี่ย
เดี๋ยวหาว่าโม้
ดูการแต่งครับเครื่องเสียงทุกอย่างเป็นของอัลพายครับ
เป็นไงโง่เฮงได้ไหม
ของยี่ห้อหมดเลย
เป็นไง
หัวเฮงกันทุกอย่างคือลงตัวเป๊ะอ่ะคันนี้ดูดีเบาะไฟฟ้าด้วย
เนี่ย โง่เฮงว่าเป็นของเจ้านายไหมล่ะ
ใช่การ built-in ทุกอย่างคือฝังหมดเลยนะ
โอ้โห
ไม่มีเกะกะเลยครับ
งานเนี้ยบพี่หมากจริงๆ
เนียบจริง ข
ตอนเนี้ย
องเจ้านายใช้อ่ะยังไงเขาเลือกของดีมาใส่อยู่แล้วอ่ะรถใช้งานอยู่อ่ะ
ผมไม่กล้าสตาร์ทเลย
พี่เธอศักดิ์ขอดู LPG หน่อยครับจัดให้ครับพี่เธอศักดิ์
เอาสิ
รถตู้คันนี้นะครับย้ำนะรถปี 15 นะเครื่องดีเซลราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาท ใครอยากได้รีบมาเลยนะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเครื่องดีเซล
แต่งเต็ม
สุดยอดอะ
เต็ม
สวย
เต็ม
หาอยู่รีบมาเลยนะ
ไปดูไกลๆ
รถครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือทำแบบ เคยคุยลูกค้าเจ้าหนึ่งอยากได้รถแบบเนี้ย ไปทำเรียกว่าอะไรอะที่ขึ้นวีลแชร์
ครับ
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ไฮดรอลิกขึ้นวีลแชร์นะ
สบายเลย
สบาย
แล้วเขาออกไปปุ๊บเขาไปทำมาก็ยังโทรมาคุยกันว่าทุกอย่างใช้งานได้จริง
เยี่ยม
เขาคิดไม่ผิดที่เขาซื้อวินทูรี่ไปใช้
เป็นไงล่ะ
ทุกอย่างโอเคเลย ไปดูกันครับสำหรับเจ้า คอมพิวเตอร์เครื่องเบนซิน รถได้ปี 12 แต่ง VIP มาด้วย
ถูกต้อง
VIP ผมมีหลายคันนะอยากได้เป็นเบาะเดิมสีแถวหรือว่าแต่ง VIP ก็มีครับมีทั้งสีขาวสีบอล มันบอกก็ไม่เหมือนกับมาดูเองอ่ะ
สนใจฝากเบอร์
สนใจฝากเบอร์มาเลยนะครับคันนี้เป็นเซนดีเซลคันนี้
เวลาเหลือน้อยแล้ว จะฝากเบอร์เลย คันนี้น่าเป็นเบนซินนะ
น่าเป็นเบนซินเนาะ
ครับ
ให้ดูตัวอย่างคันนี้กัน นี่รถทุกอย่างได้เดิม ทุกอย่างเราดีไซน์อยากจะแปลงเป็นโฉมเป็นตัวใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวนี้ทันสมัยคนไทยเราเก่งอยู่แล้ว
โคตรเทพ
ออกไปแต่งนิดนึงสเกิร์ตลงแม็กก็ดูดีแล้วครับ
ใช่ฮะ
และที่สำคัญเครื่องเบนซินอย่าลืมว่าราคาถูกกว่าเครื่องดีเซลคุณผ่อนสบายกว่า
อืม
แล้วคุณติดแก๊สมา
อืม
คุณได้สมมติว่ายกตัวอย่างมาคุณได้มา 6-7 หมื่นหักค่าแก๊สไปแล้วคุณยังเหลือตังค์อีกเยอะ
อืม
ถ้าเทียบกับเครื่องดีเซล
เขาเรียกไปสบายกระเป๋าอ่ะ
สบายกระเป๋าผ่อนสบาย
ใช่ถูก
หักค่าใช้จ่ายแล้วคุณยังเหลือแบบเหลือเก็บเหลือใช้อ่ะ
เหลือแบบสบายๆอ่ะชิวๆ
ดีกว่าครับ
นะฮะ
คันนี้ยางใหม่ด้วยได้ยางไฟสโตน
ก็ดีในระดับหนึ่ง
ถูกครับ
ไม่ได้โอเวอร์ นะฮะไฟโซนก็โอเค
พี่ปุ๊รอดูครับ รอดูหมายถึงว่า เดี๋ยวทักไลน์มาหาผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ปุ๊ทักมาผมนะเดี๋ยวคุยกันเลยพี่ คันนี้ไปแล้วไปเลยนะเพราะมีคันเดียว
อืม ครับผม
ถ้าไฮเอ็ดคันนี้ราคา 649,000 บาทเท่านั้น
ครับ
มาเป็นเจ้าของกันได้นะครับใครอยากโทรมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจ23
แต่นี้
24นี้เท่านั้นบังหมาดนะจับชื่อไว้เลยเข้ามาปุ๊บถามหาผมได้เลย
ครับผม
เด็กใต้คนเดียวอะขาวๆตรงเนี้ย
อืม
ครับผม
โอเค
ยังไงวันนี้บังหมาดขอตัวลาไปก่อนเนาะมืดและได้เวลาขับลัง
กลับลัง
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ23 24นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ